เด็กๆทุกคน เราได้ฟังภารกิจของรุ่นพี่แล้ว เราคิดว่าเราจะทำภารกิจอะไรกันบ้างใครจะเป็นคนตอบ
ห้า
ใคร แบ่งๆกันตอบห้าคน
ครับผม
กัปตันกัปตันหัวหลิมมาก
น่ารักครับ
น่ารักหนูน่ารัก
แม่
ชมตัวเอง
รู้รู้ไหมนี่อย่าอย่าอิจฉานะครับมันชิงเซลฟี่ก่อนใครเลย
เออเดี๋ยวจะลงไอจีเดี๋ยวไปตามดูกัน ออกัสแป๊บนึงนะลูก กัปตัน
ครับผม
หนูจะทำภารกิจอะไรบ้าง
ก็ผมก็อยากจะบริจาคไปช่วยเหลือเกี่ยวกับเด็กผู้ยากไร้ครับผมก็เพราะว่าน้องๆหลายๆคนครับเขาไม่มีโอกาสได้ในการศึกษานะครับแต่พวกเราหลายๆคนได้มีโอกาสในการศึกษาครับ ผมก็อยากจะมอบโอกาสนั้นให้กับพวกน้องๆครับผม
โอ้ดูดีดูเนาะ
โอ้เริ่มต้นมาหล่อก็คิดดีแล้วเนาะ
น้องๆมีเรื่องประกาศน้องๆอย่าพิงกระจกร้านค้านะฮะเพื่อความปลอดภัยนะคะใครพิงแล้วทำแตกจ่ายเองนะจ๊ะลูก
เอาหลังขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ไว้เอาเพื่อความปลอดภัยนะระวังนะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้ทำไว้บ้างไว้ครับ ไว้
ครับ
เราจะไปทำภารกิจกับกัปตันหรือเปล่า
ไปครับ
ทำไม ทำไมเราจะต้องติดตัวติดกัปตันตลอดเวลา
ไม่ใช่คือ ความจริงแล้วอ่ะน้องๆเขาอยากให้พี่ถามว่า น้องๆอ่ะเขาอยากให้พี่ถามว่าไว้กับตาจะค้างด้วยกันหรือเปล่า
อ๋อ โอ้ย ไว้กัปตันทำภารกิจนอนในเต็นท์เดียวกันอย่างนี้เหรอ
ใช่
นั่นไงเสียมนะเนี่ยเสียมนะเนี่ย
อุ้ย แล้วเข้าไปอย่างนี้ห้องอาบน้ำก็เป็นห้องอาบน้ำรวมหรือเปล่า
ไม่ ไม่ขนาดนั้นบางทีผมอาจ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนไม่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 ขนาดนั้นคืออะไรทำไมต้องสแกนตัวเองคุณกำลังพูดความจริงหรือคุณกำลังพูดโกหก
เขินสั่น สั่นสั่นอยู่
สั่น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 
แต่ไม่แน่ผมอาจจะไปกับพี่บอยก็ได้
เอา
อ้า
เอาเว้ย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 
เอาละเว้ย
โทษทีนะฮะอย่างพี่ต้องรุ่นพี่เอกกี้แล้ว
บอยบอยอย่าได้ลั่นวาจา
บอย
ฮะ
รับผิดชอบกับพูดกันด้วยนะ
พอดีพี่อ่ะไม่ชอบกินเนื้อสดชอบกินเนื้อเปื่อย
บอยครับ บอย บอยนี่บอยชมหรือบอยด่าวะ เฮ้ย
ชอบ
นี่น้องมันด่าอยู่รู้ตัวไหม
ชอบ ต่อต่อต่อชอบไอ้ผู้ชายละล่ำล้วงชอบ
ดีดีงานแบบนี้พี่เพลิน
ดีดีอ่ะกัปตันไว้ตอบพี่ยังงง ตอบยังลูก
ก็ต้องไปกับน้องกัปตันอยู่แล้ว
เป็นไงล่ะ อึ้งไปเลย
เออเออไปเลยเอออ่ะเรามาคุยกันคนต่อไป อ่าส่วนเราคิดจะทำภารกิจอะไรครับ
ครับก็อยากจะจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาครับ
โอ้ยดูดีน่า เช่นกิจกรรมอะไรเรานึกไว้ยังเช่น
บริจาคอาหารข้าวแล้วก็ของหวานครับผู้พิการที่ยากไร้
โอ้ยน่ารักอ่ะวัยรุ่นก็เป็นยิ่งอย่างเนาะ
เอกพิการก็ยังทันนะควักตาตอนนี้น้องก็จะได้ช่วยดูแล
ไม่เอา บางทีบางอย่างไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นมา
เผื่อจะอยากให้น้องก็ดูแลก็ช่วยไง
โอ้ย ไม่เป็นไรยังอยากไม่ตายอยู่เราตีน้อย ตีน้อย เราจะทำภารกิจอะไร
ที่อยากจะช่วยน้องหมาครับ
น้องหมามองไปทางอื่น
เพราะว่า
น่ากลัวมากที่อยากจะช่วยน้องหมาเฮ้ยมองมาทางพี่ทำไม
เหมือนมีพวกหมาที่ไม่มีใครดูแลเยอะ ตามพวกศูนย์ เลี้ยงหมา
นี่ฟันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยจะช่วยน้องหมาแล้ว
นี่แก เขาเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารัก
เป็นคนน่ารักเนาะ ดีมากคิดดีต้องทำดีนะครับลูกโอเคตีน้อยเรา ออกกัน
เอ๊ะชัดมาก
ไม่อยากจะบอกแฟนคลับฉันเล่นเทนนิสแต่ออกการตัวแค่นี้เดี๋ยวนี้ตัวแค่นี้ เล่นเก่งมากเรา
ครับสำหรับ
เมื่อไหร่จะมาฟาดฟันเทนนิสกันอีก
เร็วๆนี้นะครับ สำหรับออกันนะครับก็
โอ๊ยไม่ตอบคำถามพี่เลยไม่แคร์คำถาม
ก็เดี๋ยวนอกรอบนะครับ
โอเค อ่าเราทำภารกิจอะไรลูก
ครับ สำหรับออกัสก็อยากจะช่วยเหลือสนับสนุนที่อาสาสมัครต่างๆครับ เพราะว่าก็ชอบทางด้านมูลนิธิอาสาสมัครครับพวกพี่ที่เขาแบบทำงานด้วยใจครับ
มูลนิธิ โอ้ยเยี่ยมเลยเนาะเพราะฉะนั้นต้องติดตามนะครับประมาณเดือนไหนอย่างไรฮะพอทราบไหม
เดือน เดือนไหน
กัปตันเดือนไหนลูก
ยังไม่ทราบครับตอนนี้ก็รอรอแผนกันอยู่ครับ
โอเคเมษายนปีหน้าเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่สิไกลไป
ปีนี้เนาะ
ปีนี้ปีนี้ปีนี้ครับผม
โอเคปีนี้นะเราติดตามนะภารกิจของคนหล่อของพวกเราทุกคน
จ้ะนี่นั่งข้างหลังส่วนใหญ่จะเป็นเด็กใหม่เมื่อกี้ทั้งกลุ่มนะคะนี่ก็จริงๆเราคุ้นหน้าคนนี้มานานแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งมาเป็นเด็กใหม่ใน
ใช่
คนหล่อขอทำดีกับเขาใช่ไหมคะน้องนิวครับ
ครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวกับรุ่นพี่ด้วยนะครับผมปีแรกครับผม
ค่ะ ปีแรกนะคะซึ่งเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกนะคะก็จะมีผู้สนับสนุนใจดีอย่างมิสตรานะคะจะมาทำความดีร่วมกับน้องนิวด้วย
ครับผม
ทำอะไรเอ่ย
ตอนนี้ก็เป็นปีแรกยังยังยังคิดอยู่